One clap, two clap, two clap, five clap, five clap. โอเค very good เด็กดูนะคะ วันนี้เราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์ เรื่องสนุกกับฟองสบู่
สนุกกับฟองสบู่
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 สนุกกับฟองสบู่นะคะ เรามาดูซิว่าสนุกกับฟองสบู่เนี่ย เรามีอุปกรณ์อะไรบ้างอ่ะดูอุปกรณ์ก่อนนะ ในนี้มีอะไรลูก มีน้ำนะคะ มีน้ำ อันนี้คืออะไรเอ่ย อะไรลูก หลอด อันนี้รู้จักหรือเปล่า อะไรคะ
ลูกโป่ง
อะไร อันนี้เขาเรียกว่า ลวดกำมะหยี่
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 คอยดูนะว่าเราจะเอามาใช้ทำอะไรอะไรลูก
หลอด
หลอดหยด อันนี้ล่ะคะ อะไรนะ ผสมอาหารนะคะ ที่คุณครูใช้ใส่ของอยู่นี้ อันนี้เขาเรียกว่า อะไรคะ แก้วน้ำนะคะ แก้วน้ำ อันนี้ล่ะ น้ำยาล้างจาน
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 อันนี้ล่ะลูก อันนี้อะไร อันนี้อะไร
ยาสระผม
สระผม อันนี้อะไร
ยาสระผม
ไม่ใช่ เราไม่ได้เอาไว้สระผม เราเอาไว้ถูตัว เขาเรียกว่าอะไร
สบู่
สบู่ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ครีมอาบน้ำ
ครีมอาบน้ำครีมอาบน้ำ
ครีมอาบน้ำ เด็กๆดูนะคะ สนุกกับฟองสบู่ที่เราจะมาทดลองวันนี้นะ คุณครูจะสาธิตวิธีการทำให้เด็กๆดูก่อน แล้วเดี๋ยวจะให้เด็กๆทำเอง โอเคไหม
โอเค
โอเค ขั้นตอนแรกนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆแต่ละกลุ่มเลือกว่าจะใช้ครีมอาบน้ำหรือใช้น้ำยาล้างจานก็ได้นะคะ ใส่ลงไปในแก้วอ่ะ คุณครูเลือกเป็นน้ำยาล้างจานก่อน คุณครูใช้น้ำยาล้างจานนะ เทลงไป พอละ อันนี้คุณครูพอละ ต่อไปเทน้ำยาล้างจานเสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ ตามด้วยน้ำเปล่าลงไป ปึ๊บคุณครูใส่ลงไปแค่นี้ แล้วก็ใช้หลอดนะคะ ใช้หลอดคน คนให้น้ำยาล้างจานกับน้ำเนี่ยเข้ากันนะคะ แล้วคุณครูว่าสีมันยังไม่สวยเด็กๆคิดว่าจะใส่อะไรดี
ใส่ผสมอาหาร
ใส่สีผสมอาหาร ตอนนี้มี3สี มีสีอะไรบ้าง
สีฟ้า
สีฟ้า
สีเขียว
สีเขียว สีแดง เด็กๆว่าใช้สีอะไรดีคะ
แดง
เอาสีแดงใช่ไหมโอเคได้ครูใช้สีแดง คุณครูก็จะหยดสีลงไปนะคะ หยดสีลงไปเสร็จแล้วนะคะ เราจะคนให้มันเข้ากัน ไหนเดี๋ยวคุณครูจะขอตัวแทนมาเป่าให้หน่อย เด็กๆรู้จักไหมการเป่ารู้จักไหมคะ
รู้
การเป่าคือเอาลมเข้าปากหรือเอาลมออกจากปาก
ออก
เอาลมออกจากปากนะคะ เวลาเป่า นี่เวลาเป่านะ เราต้องเอาลมออกจากปาก ใครนั่งเรียบร้อยนะ อ่ะธนกฤษมาเป่าให้คุณครูหน่อยลูกเดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนหลอดให้ อันนี้เป็นหลอดของคุณครูละ เป่าหันหน้าไปหาเพื่อน เป่าหน่อย เป่าอีก อ่ะพออันนี้มันเกิดฟองหรือยังคะลูก ตอนนี้มันเกิดฟองแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะใช้ลวดกำแพง เดี๋ยวเราจะไปเล่นฟองสบู่กันด้านนอก แต่ว่าคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยสมฟองสบู่เองก่อน โอเคไหม
โอเค
โอเคอ่ะนั่งให้เรียบร้อยเดี๋ยวจะแจกอุปกรณ์ ศักดิ์สิทธิ์ กลุ่มรัตดาวัน กลุ่มปวิสา กลุ่มลากวย ใส่ลงไป ต่อไปใส่อะไรคะ
ใส่สีผสม
โอเคใส่สีผสมอาหาร อันไหนใครจะใส่เอาพอให้คือจะใส่ให้พอให้คือใส่ ให้พอให้คือใส่ลูก
หยดน้ำเลยเอามา
กลุ่มนี้ ไหน ว้าวเต็มเลย โอ้สวยอะ
คะ
นิตยาเก่งมาก
ของก็เลยของหนูอะ ไม่ใช่พอ
ได้แล้ว
เฮ้ย
เราไปเล่นสนุกกับฟองสบู่มาแล้วเป็นไงคะ สนุกมากเหรอ สนุกมากเลยเป็นยังไงลูกเป่าออกมา แล้วเป็นไงคะ
ใหญ่
อ๋อไหนใครทำได้ลูกใหญ่ไหนยกมือสิ แล้วไหนใครทำได้ลูกเล็กๆ ใครใช้หลอดอันนี้ ทำได้เยอะไหม
ได้เยอะ
ได้เยอะเหรอ แล้วลูกเล็กหรือลูกใหญ่
ลูกเล็ก
อ๋อเหรอ อันนี้จะได้ลูกเล็กเหรอลูก แล้วใครใช้หลอดอันนี้บ้าง
หนู
หนู แล้วมันเป็นยังไงลูก
ใหญ่
หรอได้ลูกใหญ่เลยเหรอคะ แล้วได้เยอะไหม
ได้เยอะ
ได้เยอะด้วย แล้วใครใช้ลวดกำมะหยี่อันนี้บ้าง
ได้เยอะ
ใช้ อันนี้เป็นยังไงคะ เป่าหมูเป่าใหญ่มากเลยเหรอ โอ้สนุกเลยเหรอคะ โอเคอะเราไปทำกิจกรรมมาแล้วนะคะ เราก็ต้องมาสรุปกิจกรรม เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆนะคะ สรุปกิจกรรมทำใบงาน เด็กๆดูช่องนี้คุณครูให้วาดรูปอะไรคะ
องค์ประกอบ
วาดรูปอุปกรณ์ เด็กๆจำได้ไหมว่าอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างจำได้ไหมคะจำได้มีอะไรบ้างไหนลองทบทวนซิในนี้อะไร มีอะไรอีก หลอดมีอะไรอีกลวดกำมะหยี่ใช่ไหมคะลวดกำมะหยี่มีอะไรอีก หลอดหยดมีอะไรอีกคะ สีผสมอาหารมีอะไรอีก น้ำยาล้างจานนะคะนี่อะไร สบู่หรือครีมอาบน้ำนะคะ เด็กๆก็วาดลงไปในช่องนี้โอเคไหม โอเคส่วนอันนี้นะคะจะเป็นผลการทดลอง เด็กๆก็วาดลงไปว่าที่เด็กๆไปทำกิจกรรมเมื่อกี้ไปทดลองสนุกกับฟองสบู่เมื่อกี้เป็นยังไงนะคะ ฟองมันขึ้นยังไงเราเป่ายังไงเราวาดลงไปโอเคไหมโอเค
So because of you, if you wanna be in my way, 'cause of me, the stars were shining to me away, whispering, I want you to know you're my world. Every time I'm crazy, it's
อันนี้เป็นแก้วน้ำ
แก้วน้ำ ไปทดลองมาแล้วเป็นยังไงลูกเป็นอันนี้อะไรคะ อ๋อ การเป่าฟองสบู่เหรอคะ แล้วมันเป็นยังไงลูกเป่าแล้วเป็นยังไง ใหญ่มากใหญ่แค่ไหน ใหญ่ที่สุดเลยเหรอ อันนี้ที่เราไปทำกิจกรรมมาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ โอเคอ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยอะไรใครออกมาพูดได้อีก อ่ะลัดดาวันอ่ะ ไหนอันนี้อะไรลูก อ๋อ อันนี้ฟองสบู่แล้วน้องเป่าได้เยอะไหม อ๋อ เป่าได้เยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ อันนี้ของน้องใช่ไหมคะโอเคอ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อย โอเคให้เพื่อนๆฟังซิน้องทำอะไรคะ อ๋อ เป็นเป่าฟองสบู่ อันนี้อะไรคะ อันนี้เป็นฟองเหรอลูก อ๋อ เต็มเลยใช่ไหมคะ อ่ะโอเคอ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อย